ไม่เรื่องมันเกิดจากอะไรถาม
เล่าไหมเล่าไหม
ไม่ไม่เอาพี่พี่ชอบกินเบียร์
อ่าโอเคงั้นเบียร์ไหม ถ้าเบียร์ก็เบียร์
มึงมึงมีเรื่องใครเนี่ยมึงมีเรื่องใครเนี่ยมันเรื่องเกิดจากอะไรอะ
น่าจะเป็นเอ่อชนรถเขาครับผม
ชนนกเขานกเขาเกี่ยวอะไร
ชนรถชนรถชนรถ
ไอ้บอกมันบอกว่าผมแค่ขับรถชนเขาพี่ผมเออเลย กูรั่วเลยกูมาถึงไอ้ว่าวมึงทำอะไรอ่ะมันบอกอ๋อผมผมขับรถไปชนเขาพี่แล้วผมก็มาโผล่นี่เอามึงไม่ทำ
เรื่องมันเกิดมาจากอะไรวะมึงเล่าให้ฟังดิ
มันกำลังจะไปช่วยแต่มันไม่ทัน
ไอ้มันก็เอาเรื่องมันเกิดจากอะไรนะ
แค่รถชนก้น นั่นแหละ เอากูซะยาวเลย
อ้าวเข้าตู้ ใครเข้าตู้วะ ไอ้มักกะว่าเข้าตู้อ่ะ มักกะว่าเข้าตู้ไปแล้วเหรอเฮียอะไรวะน่ะ ไปดูหน่อยดีกว่า เฮียอะไรวะน่ะ มันอุ้มหายเลยเหรอคนเดียวนะ พี่เอาเรื่องอยู่นะ อะไรอะเข้าตู้ไปแล้ว เฮียอะไรวะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง พี่มือมือพี่ยังไม่ว่าง เดี๋ยวพี่เปิดให้
เองเหรอ
เฮ้ย
ไม่ได้เลยผมลงไม่ได้เลยอะ ไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้ขยับไม่ได้เลย
เฮ้ยไอ สภายัดผมเข้าไปอุ้มเขาก็ได้ครับ
ฮะแดกแดกเข้าไปได้ไหมได้ใช่ไหม
ต้องต้องอุ้มผมอะ
ได้ได้ได้เพราะเขาบัก
ไม่ไม่ไม่พี่ก็อุ้มเขาซีผมได้เอาตัวออกมา
พี่อะไรร้องไห้อ่ะ
ติดเล่นอ่ะพี่ติดเล่นอ่ะ
ทำไมอ่ะมันก็บอกถามได้เปล่าทำไมโดนเข้าตู้
ใครถามผมนี่
เอวาถามครับ
คุณเอวาเหรอ อันนี้อันนี้อันนี้ผมผมจำได้หรือจำไม่ได้นะครับ
เออจำได้ไหมจำอะไรได้ไหม
ไม่เรื่องมันเกิดจากอะไร ที่ที่แอวาถาม
เล่าไหมเล่าไหม
ไม่ไม่เอาพี่พี่ชอบกินเบียร์
อ่าโอเคงั้นเบียร์ไหม
มันจะได้
ถ้าเบียร์ก็เบียร์
มึงมึงมีเรื่องใครเนี่ยมึงมีเรื่องใครเนี่ย
ครับ
พี่ไป
มีเรื่องกับกากินังครับกากินังกากินัง
อ๋อ
เขาเขาเอาผมทั้งแก๊งอ่ะพี่
โอ้ยเฮีย
สุดจริง
ไม่แล้วมันเรื่องเกิดจากอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นเอ่อชนรถเขาครับผมเต็มเลนครับ
ชนนกเขานกเขาเกี่ยวอะไร
ชนรถชนรถชนรถ
เฮียแค่ชนรถอะนะ
มันนานแล้วว่าเหตุการณ์มัน
เด็กมันสด
นานมาแล้วแต่ว่า
ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบบานปลายขนาดนี้เขามีก็ถือว่าเขาเล่นสุดอะเมื่อกี้คือแบบล้นเลเบลอะ
แล้วเขาแล้วไปกับมันเรื่องมันนานแล้วมันไปปะทุอีกตอนไหนอะ
มันไม่เชิงปะทุพี่เขาบอกว่าเหมือนเขาเห็นหน่อยเขาก็จะเล่นนั่นอะก็เลยตามนั่นแหละครับ
แผลเก่า
แล้วแล้วอย่างนี้คือเราเข้าตู้แล้วเขาจะจบไหมหรือว่าไง
ก็ไม่รู้อะครับ อยู่ที่เขาอะผมผมพูดเลยไม่ได้อะมัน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 ไม่รู้จะพูดยังไงอะไม่รู้ว่าเขาจะจบต่อหรือเปล่าหรือว่าเขาจะเอาต่ออะไรเงี้ย
อะไรนะเจ๊
มีมีคนเดียวเหรอ
คนเดียวพี่คนเดียวคนเดียว
เชื่อมันอุ้มหายเลยเหรอคนเดียวอะนะ
เออ
แสดงว่าอ๋อเวลาอ๋อมึงโดนตอน airdrop เฮียโคตรซวยเลย
พี่สก็อตมีข้าวปะ
ใช่พี่
ไม่มีไม่มีสั่งเลย
ใครมีข้าวขายไหมครับ
ผมแบบผมดันบังเอิญเจอแม่บังออนน่ะ
มีมี
แม่บังออนเลยละคร
โทรศัพท์ด้วยนะ
ทำใช่ปะ
แล้วอันนี้อันนี้ผมต้องรอสามสิบใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่สามสิบนาที
เว้ยเลยกู
มีข้าวป่ะน่ะขอข้าวตะ
มีพี่มีครับมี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 
ว่าไงคุณลุง
น้ำหอมลุงขอข้าวหน่อย
อะไรหายอ่ะ
อ่าแค่สนับพี่แค่สนับแค่สนับ
สนับ
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีข้าว
ใจร้ายไม่เหมือนเดิมแล้ว
ไม่ไม่ได้ทำครับ
ผม
ผมผมไม่ได้คิดไงว่าจะทำสนับไงครับ
ร้อยห้าสิบชุด
ใช่ก็เลยแบบอ่าอัพอัพอัพไปอ่ะไหนไหนก็ไหนแล้วครับเอาขอข้าวด้วยกันครับเผื่อไว้ก่อนเพราะว่าสามสิบนาที
พี่ว่าไหมวะพี่
กระเป๋าอะไรคะเดี๋ยวนะ
สองสามสี่ครับ
ลุงสั่งข้าวดีกว่าฮัลโหลว่าไงจุ้น
อะไรอยู่
ลุงอยู่ตู้เอ๋อครับ
ลุงจะไปป้อยเหรอ
ไม่ได้ไปครับไม่ได้ไปลุงงัดร้าน
อ๋อโอเคอยู่ตู้เหรอคะอยู่นานไหม
ได้ฟังเรื่องแป๊บนึง
นะมึงโดนอุ้ม
เรื่องอะไรเหรอ
ไอ้กากินังมีเรื่องกับไอ้
ชีวิตก็อย่างเงี้ยเว้ยน้อง
กินนานมีเรื่องกับประชาชน
ถ้าเขาไม่โกรธจริงผมว่าเขาคงไม่ทำอย่างนี้หรอก
ตู้เก่าเหรอคะตู้ใหม่
ตู้เอ๋อตู้เอ๋อตู้แลนเหลืองอะ
ตู้แลนเหลือง
ได้ข่าวมึงบัฟเขาด้วยเหรอ
อ๋อหน้าตู้แลนเหลือง
ใช่ใช่
ตู้เอ๋อ
มันก็ไม่เชิงบัฟป่ะพี่ก็ถามว่าบัฟไหมก็แค่บัฟตอนสู้เมื่อกี้ครับนั่นเองใช่
บัฟว่าอะไรเหรอบัฟว่าอะไรบ้างบัฟว่าอะไรบ้าง
ผมก็บอก ผมบอกว่าไงไอ้เคนจำได้ปะเคน
มึงมาตัวตัวกูนี่ไอสัตว์ตัวตัวยังไม่สู้กูเลย
ใช่มาดิมาดิตัวตัวไอ้ผมแดงออกมาดิ
ใช่
เชี่ยเชี่ย
เออคือผมบอกว่า ผมบอกเลยว่าตัวตัวมึงไม่สู้กูเออแต่มึงอ่ะให้เพื่อนมาลุมเออน่าจะประมาณนี้แค่นี้แหละพี่แล้วก็หลังจากนั้นก็คือภาพตัดผมก็เลยเออเลยเนี่ยนี่
เป็นเศร้าเลยมึง สนับหายเหรอมึงมีปากฉลามด้วยนี่
ใช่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  เล่นเล่นแค่นี้ไงผมเล่นแค่สนับไงเพราะตอนแรกผมไม่ได้คิดเลยว่าผมจะมาเอ๋อด้วยไง เออเครียดมาแค่ซ่อมไฟกับจกปูนแค่เนี้ยไม่ได้คิดเลยว่าจะเอ๋อ
กูจบแคปนะ
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไรมึงกระเป๋าอะไร
สองสามสี่เรียงท่าน
กระเป๋าอะไรสองสามสี่ใช่ไหม
อืมแต่แลมโบไม่ไม่ไหวว่ะแลมโบโคตรแรงอ่ะผมแบบไปนั่งชัวร์กับมันอ่ะ
ไว้ลงวันนี้บ่ายสาม
แต่คือมึงอ่ะเอาของมาให้มันทั้งที่เมื่อกี้มึงปล้นมาในเลเบลอะนะ มึงนี่เฮี้ยจริงนะไอ้สัตว์
เชิญช่วยเพื่อน
เออมึงเฮี้ยจริงนะไอ้สัตว์
ไอจีเหรอ
กูว่าละไอ้ขอบคุณมากเพื่อนทำเอ้ยไหนมาก็มีโทรศัพท์ให้กูเล่นอ่ะ
เอามากระบอกเข้าตู้เฉยดิ
ใช่ครับ แต่ก็ถือว่า
ไอ้นี่มันคนที่บิดตังค์นี่ว่า
ก็พูดแล้วแต่พูดก็ถูกมันก็ใช่อยู่อะไรครับ
วิเนี่ยเชฟ
แต่ผมบิดไปผมก็คืนนะ
ก็เพราะอะไรอ่ะ
อ๋อไปไปนั่งทัวร์มันไปนั่งทัวร์ลัมโบมาฮะ
เอาซ้ำมันเลยกูจะ
ตรงนี้คิดค่าส่งด้วยใช่ไหมสองห้าห้า
เชฟ
หนึ่งแปดศูนย์
เชฟส่งเคสไหนอ่ะ
ครับ
เอ่อ
เอาส่งเอาเคสส่งก่อนไหม เคสไหน
สี่ห้าสี่หนึ่งสองป่ะ
ใช่ครับ
เอ่อสเต็กห้าครับ
เอ่อกระเป๋าแปดหนึ่งศูนย์ครับ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
ต่อได้ปะ
สามพันแปดร้อย
ตัวดีนั่น
กระเป๋าอะไรนะ
ไม่รู้
แปดหนึ่งศูนย์
โทรหาไปรับข้อความ
ห้าหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งครับห้าศูนย์หนึ่ง
เชฟมีสเต็กเหลือไหมครับ
ครับเหลือครับ
ไอ้เหี้ยอยากอยากบูปิ้นหาย
พี่สก็อตสวัสดีครับ
มีอยู่สิบกว่าใบ
มึงก็ลองขับรถชนเขาดิ
อะไรนะ
ว่าว่า
ขับรถชนใคร
ไม่นี่มึงมานี่มึงมานี่
น้องคิดถึ
สองพันสองห้าสิบครับ
ไอ้บ่าวมันบอกว่าผมแค่ขับรถชนเขาพี่ผมเออเลย กูรั่วเลยกูมาถึงไอ้บ่าวมึงทำอะไรอ่ะมันบอกอ๋อผมผมขับรถไปชนเขาพี่แล้วผมก็มาโผล่นี่
ใช่หรอ
คิดถึง
จริงไหมเนี่ยพี่สก็อต
มึงไปถามมันดิเอามึงไปถามมันดิ
เรื่องมันเกิดมาจากอะไรวะมึงเล่าให้ฟังดิ
มันกำลังจะไปช่วยแต่มันไม่ทัน
เอ้ยมันก็เอาเรื่องมันเกิดจากอะไรนะ
แค่รถชนก้นนั่นแหละ เอากูซะยาวเลย รถชนตูดนิดเดียวกูเออ
แต่คนอย่างมึงอะต้องโดนอ่ะถูกแล้ว
เออถูกแล้ว
ปากดีนะไอ้สัตว์
เออมันก็มันก็มีบ้างแหละพี่เรื่อง
ปากชีวิตน้องเข้าตู้เออ
สวัสดีครับพวกสวัสดีครับ
พี่ก็ยังเข้าใช่ไหมล่ะ
เออใครก็เข้ามาทางนั้นพี่เฉินยังเข้าเลย
เอออะไรอะไร
อะไรครับ
ประสบการณ์ชีวิตกระเป๋าสองสามสี่ครับ
โอ้ย
ชื่อแล้วไปแล้ว
กูจะรั่ววะ
สมัครสมัครเลเวลอะไรวะก็มักกะเบา
อะไรนะ
สนับ
เวลห้าดิ
เวลห้าดิเวลตันอ่ะไอ้ย่า ต่อยทีสี่หมัดตายอ่ะ
อายุ
เอาง่ายเลยเวลห้า
หนูมากับยูยืนกับยู
แต่ตอนที่สนับตอนที่สนับสี่ทีอ่ะกูเคยกูเคยกูเคยหนึ่งเจ็ดไม้นะเว้ย
พี่ไหวเหรอ
ยูครับ
เออเขาสนับสี่ทีอ่ะ
น่ารักไหม หนูชื่อแซลมอน
แล้วต้องสี่ทีนะกูบอกก่อนว่าสนับต้องสี่ทีนะ
พี่โชว์
คนนี้ชื่อแซลมอนนะลุงแซลมอนจน
อันนั้นใช่โชว์ใช่ไหม
แซวจนเขินเลยเหรอ
ใช่เองน้อง
ใช่ครับแซลมอน
อันนี้พี่กูหรือน้องกู
พี่มึง การมันยังไงน้อง
อาการก็คือว่า ตามที่พี่เห็นเนี่ยกางเกงส้มอ่ะสมัยที่พี่เจอผมรุ่นแรกๆอ่ะ แล้วผมใส่เสื้อกล้ามอ่ะ
เออจริงว่ะ
ผมยาวเพื่อน
แต่แต่ตอนนั้นผมยาวแต่ตอนนั้นผมยาวแต่ยังไม่คิดว่าผมสั้น
ไม่ก็ยาว
คิดว่าเองได้กลับมาสิบสี่ครั้งไว้น้อง ขายาละ
อันนี้แคนป่ะอันนี้แคนป่ะ
รักไหมอ้าว
พี่ผมพูดตรงนะผมไม่ได้แค้นเว้ยไม่มีแค้นไม่มีอะไรเลยเว้ย
ไม่แล้วกูจะกลับยังไง
คือคือผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเขาจะเอาจนถึงชั่วโมงนี้เพราะมันผ่านมาหลายเดือนแล้วไอ้เหี้ยพี่ มึงคิดดูสองเดือนสามเดือนน่ะจนมาถึงตอนนี้เขายังเอาอ่ะ ไปไม่เป็นอ่ะเออ ผมแบบ
รั่วรั่วจริงเลย
เอาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยกูเดินมากูว่าไอ้หว่างมึงทำอะไรมันบอกว่าอ๋อผมแค่ชนตูดรถเขาครับพี่แล้วผมก็โผล่นี่
แค่นั้นเองแค่แค่แค่เรื่องแบบชนก้นแบบทุ่มทุ่มเดียวแล้วกูก็ไม่ได้ผิดด้วย
ทุ่มเดียว
เออคือเขาจอดเขาจอดคล่อมเลนเต็มเต็มอ่ะพี่เข้าใจอารมณ์ป่ะเหมือนคนจอดแบบกลางถนนอ่ะแต่กูขับมาทางตรงอ่ะซึ่งมันไม่มีไฟแดงไงก็ขับมาปกติก็ทุ่ม ทุ่มเดียวนั่นแหละ เสี่ยวทั้งซอยไหมล่ะ
ทุ่มเดียวเลยเหรอ
ทุ่มเดียว
ทำไมค่าซ่อมรถมึงจ่ายแพงจังวะ
ค่าซ่อมรถในสนับอันนึง วะล่ะ
สู้ๆเว้ยน้องไปละ
สนับเดียวโอเคครับพี่สวัสดีครับ
เออเหี้ย
ยี่กูจะรั่วกับมึงไว้สัส
ได้ข่าวว่าเขาจะไม่มาแล้วนะเห็นใครบอกอะ ไปไหนอะไปนอกแล้วน่ะ
เที่ยวรถมาเปล่า
เดี๋ยวเขาบอกใครเขาเขาจะไปข้างนอกแล้ว
เขาอยู่แค่สิ้นเดือน
คุ้มแล้วมั้งฝันดีแล้วมั้งวันนี้
ไอ้คนที่มี ไอ้คนที่มีเรื่องกับมึงอะอยู่แค่สิ้นเดือน
นอนหลับฝันดีแล้วมั้งพี่
มึงก็ลากมันคืนดิ
เออลากไปลากกลับ
ล่าอะไรอ่ะ พี่ฟูไอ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 แท็กไอแท็กคันเดียวอ่ะ
ปล้นรถมาไงเพื่อน
เฮ้ยอย่าดูถูกแท็กนะเว้ย
อย่าดูถูกแข่งเว้ย
แต่ถ้าตำรวจชนมึงทีเดียวก็พังอะกูพูดแค่นี้แหละ เอาสู้ๆเว้ย
ครับพี่
หลานทำอะไรอ่ะ
อ่ะ
จะทำอะไรลูก
เนี่ยหนูอยู่กับยู
งั้นเดี๋ยวลุงไปร้านร้านก่อนนะใช่ไหม
ไปไหน
เป็นไง
ไปหาเงินสิ
ไปปล้น
หาเงินเลี้ยงหนูเหรอ
หาเงินใช้หนี่อ่ะลูก เดี๋ยวรอลุงหายหนี้หมดหนี้ก่อน ตอนนี้ลุงเป็นหนี้อยู่สามล้าน
สามล้านเหรอหนูให้แสนหนึ่งลุงเอาเลขมาเลย
ไม่เอาลูกเก็บไว้ใช้เถอะเก็บไว้ทำอาวุธนะ
ลุงหนูหนูมีแคปซีให้ลุง
ได้แคปซูลเอาครับเอาแคปซูล
กูบอกเลยมันเอามึงต่อ
เดี๋ยวค่อยให้ลุงก็ได้ลุงจะไปตอนไหนอะ
เจ้าค่ะค่ะครับเดี๋ยวมีแบ่งให้จุนลุงหนึ่งอันคุณตาหนึ่งอัน
มันมัน
จุนปาไม่ได้แล้วเพราะว่าจุนปาได้ได้ที่หนูจกให้แล้วรอบหนึ่ง
ได้
แล้วก็มีคนขอหนูไปหนึ่งอันพี่บ๊อบ
ได้
เพราะตอนแรกกูก็ไม่
เดี๋ยวเก็บไว้ให้ลุงละกัน
ได้ครับ
ให้อยู่กับแซลมอนจนเขินแล้วก่อนนะเดี๋ยวลุงไปลุงงัดร้านก่อน